วิดีโอนี้ก็จะแสดงการเปิดไปยังหน้า Windows Feature 2 วิธีด้วยกัน Windows Feature ก็จะเป็นฟีเจอร์ของ Windows ที่เราสามารถจะเปิดปิดได้ ในการจะเปิดไปที่ Windows Feature วิธีแรกนะครับ เราก็ไปคลิกเมาส์ขวาที่เมนู Start แล้วก็เลือกไปที่ Setting ไปที่ Apps Optional Features เลื่อนมาที่ด้านล่าง คลิกไปที่ More Windows Features ก็จะเปิดมาที่หน้า Windows Features เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะเปิดมาที่หน้านี้นะครับ ก็คือไปที่ช่องค้นหา จากนั้นก็พิมพ์ Windows Feature เราก็จะพบกับรายการ Turn Windows Features On or Off นะครับ เราก็คลิกไป ก็จะเปิดมาที่หน้า Windows Feature แล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะไปปิดเปิดฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราต้องการได้ หลังจากที่เราเลือกเปิดโดยการติ๊กถูกหน้าฟีเจอร์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกปุ่มโอเคนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเปิดหน้า Windows Feature